นายกรัฐมนตรีค่ะพี่บอกเกลี้ยงแกก็บอกว่าอยากอีเน้นย้ำแล้วก็ข้อความร่วมมือนะให้ความสำคัญกับช่วง7วันหลังสงกรานต์ช่วงก่อนสงกรานต์นี่ก็คือดูแลกันแล้วนะเรื่องราวของความปลอดภัยทางโควิด-19
ครับ
และการอุบัติเหตุแต่หลังสงกรานต์ค่ะก็อยากจะให้หน่วยงานเนี่ยให้ความสำคัญนะคะให้ปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดและก็ให้ work from home กันก่อนค่ะในช่วงของการสังเกตอาการค่ะ ตามที่นายธนากรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะกาท่านนายกรัฐมนตรีและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแนะนำพี่น้องประชาชนและก็ทุกภาคส่วนให้ความสำคัญกับช่วง7วันหลังสงกรานต์โดยข้อความร่วมมือผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมและการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฝ้าระวังสังเกตอาการตัวเอง7วันรักษาระยะห่างงดพบปะผู้คนและก็หลีกเลี่ยงการพูดคุยอย่างใกล้ชิดตรวจ ATK และก็ข้อให้หน่วยงานเนี่ยพิจารณากันว่าใครที่ว่า work from home ได้ก็ทำแก่บ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะตามความเหมาะสมกับสถานการณ์และก็เน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะพี่บอกเกลียง
ครับพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนายแพทย์กูทักกูเกตกูลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยแกก็บอกว่าหลังเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจำนวนผู้ติดเชื้อของภูเก็ตอาจจะเพิ่มสูงไม่มากนะเพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มเสี่ยงที่น่ากังวลก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ป่วย608และกับผู้ที่ได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์อย่างเงี้ยประชาชนนะครับและกลุ่มผู้สูงอายุนะครับรวมถึงเด็กที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนให้ไปฉีดวัคซีนตามหน่วยบริการทางนี้ย้ำไว้ประชาชนกลับมาท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาเนี่ยกลับมาจากเที่ยวนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่ากลับบ้านนี่ครับให้ปฏิบัติตามมาตรการนะครับ Safe Clean Up นะครับและการตรวจ
อืม
ATK ปฏิบัติตามมาตรการนะครับเน้นสวมหน้ากาก อนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆเนี่ยตามมาตรการที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับน่าอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ ทำไมต้องสังเกตอาการ7วันพี่เบาเกลี้ยงบางที่เราติดมาถึงไม่ได้แสดงอาการเลยถ้าว่ากลับมาใช้ชีวิตตามปกติก็กลายเป็นการแพร่เชื้อให้กับบุคคลในที่ทำงานหรือว่าเราเข้าไปซื้อของตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยพันนี้การอันตรายรับผิดชอบสังคมโดยการสังเกตอาการก่อน
ครับ
save ตัวเองก่อน7วันให้ปลอดภัยหลัง7วันแล้วค่อยว่ากันแล้วนะ
ครับผม